Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ 14 ตอนที่ 35 กลับมาที่เมืองลอนไคเนนอีกครั้ง แสงอาทิตย์สาดส่องลงมา ในขณะที่พวกมุโคดะได้ย่ำเท้าลงสู่พื้นโลกอีกครั้ง ในที่สุด พวกเราก็กลับขึ้นมาแล้ว แสงแดดจากธรรมชาตินี่แหละ คือที่สุดของแจ้ มุโคดะกล่าวออกมาเช่นนั้น เฟลจึงแซวไปว่าเจ้านี่ช่าง overacting เสียจริง มุโคดะเขาก็พูดว่า นี่นายกำลังจะบอกว่าฉันพูดเวอร์เกินไปงั้นเหรอ นี่ฉันอุตส่าห์ทุลักทุเลพิชิต dungeon ที่โหดแห่งนี้มาได้เชียวนะ ฉันตื่นเต้นและดีใจมากเลยละ ที่มีชีวิตรอดกลับมาได้ มุโคดะบอกไปแบบนั้น ผู้เฒ่าก่อนจึงถามว่า dungeon นี้คือ dungeon ที่โหดร้ายแล้วงั้นหรือ ตามมาด้วยโดราจังที่พูดว่า ไม่เลย มันสนุกมากเลยต่างหากแล้ว สุดท้ายก็คือซุยที่บอกว่า มันสนุกดีนะ เจ้านาย มุโคดะก็คิดในใจว่าสนุกกับผีนะสิ ในตอนที่มุโคดะคิดแบบนั้น ด้านหลังของเขาก็มีปาร์ตี้อาร์คที่กำลังส่งเสียงร้องไห้ดีใจ พร้อมกับพูดออกมาว่า ฉันกลับมาอย่างปลอดภัย และมีชีวิตรอดปลอดภัย ดีใจจริงๆ ที่ยังไม่ตาย ดีใจมากจริงๆ นี่ช่างเป็น dungeon ที่น่าเหลือเชื่อ มันวิเศษมากที่ยังมีชีวิตอยู่ ปาร์ตี้อาร์คทั้งสี่คนบอกแบบนั้น พวกเขาต่างพากันกล่าวพร้อมกับน้ำตา และแสดงความยินดีกับตัวเองที่ได้กลับขึ้นมาสู่พื้นโลกอีกครั้ง พลางบอกว่า พวกเรารู้สึกเหมือนกับเป็นนักผจญภัยที่มากประสบการณ์แล้วตอนนี้ มุโคดะเองก็เข้าใจความรู้สึกนั้นดี dungeon นี้มันเป็น dungeon ที่โหดร้ายเกินไปสำหรับมนุษย์ และที่พวกมุโคดะสามารถพิชิตมันได้ ก็เป็นเพราะว่ามีเฟล ผู้เฒ่ากร โดราจัง และซุยอยู่ด้วย หากเป็นนักผจญภัยธรรมดา มันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะสามารถสำรวจ dungeon แห่งนี้ได้ ภายในระยะเวลาแค่นี้ แม้แต่บริเวณทางเข้าก็เป็นเรื่องที่ยากแล้ว ในชั้นที่หนึ่งของ dungeon นี้ มันเป็นพื้นที่ที่กว้างมาก จนต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างสูงยิ่ง ในการสำรวจพื้นที่ชุ่มน้ำชั้นที่หนึ่งจริงๆ แล้วในสมองของมุโคดะก็คิดว่า หากพวกตนทำพลาดการจะย้อนคืนกลับมาทางเดินก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากเกินควรแม้ว่าพวกเขาจะโชคดีผ่านชั้นที่1ไปได้ก็ต้องสิ้นหนทางในชั้นที่2อยู่ดีเพราะชั้นที่2นั้นเป็นมหาสมุทรอันกว้างใหญ่เราไม่มีทางเลือกอื่นเลยนอกจากจะยิ้มและยอมรับความสิ้นหวังอย่างแท้จริงจะอย่างไรก็แล้วแต่ดันเจียนแห่งนี้มันไม่ใช่ดันเจียนที่เราจะสามารถเดินทางไปข้างหน้าได้อย่างต่อเนื่องหากไม่มีสี่สหายจอมตะกะของมุโคดะอยู่ด้วยมุโคดะสามารถพูดได้เลยว่าที่นี่คือดันเจียนที่โหดร้ายอย่างแท้จริงและตอนนี้พวกเรากลับเมืองลอนไคเนนกันเถอะมุโคดะกล่าวออกมาเช่นนั้นเฟลผู้เฒ่ากรโดราจังและซุยพวกเขายังอาลัยอาวรณ์กับดันเจียนแห่งนี้อยู่หรือพูดตรงๆก็คือพวกเขาอยากจะลงดันเจียนกันต่อนั่นเองหลังจากนั้นก็เป็นเช่นดังขามาพวกเขาทั้งหมดปีนขึ้นไปบนร่างกายอันใหญ่โตของผู้เฒ่ากรที่ได้ขยายร่างใหญ่เพื่อเดินทางกลับบ้านตัดภาพกลับมาที่หน้าเมืองลอนไคเนนผู้เฒ่ากรลงจอดที่ชานเมืองลอนไคเนนเมืองเดียวกันกับที่พวกเขามาก่อนที่จะไปลงดันเจียนทันทีที่ผู้เฒ่ากรล่อนลงจอดทุกคนก็กระโดดลงจากหลังผู้เฒ่ากรทีละคนทีละคนและต่างจากตอนขามาดูเหมือนว่ากีเดียนซังและซีกวาวจะดูสงบเสงี่ยมมากกว่าครั้งนั้นซีกวาวเองบอกว่าข้าคงไม่รู้สึกสะเทือนใจกับอะไรบนโลกอีกแล้วเมื่อได้เห็นสิ่งที่อยู่ในดันเจียนแห่งนั้นกีเดียนก็บอกว่าในดันเจียนมีหลายอย่างที่น่ากลัวมากการบินของท่าน Ancient Dragon มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนี่นะพวกเขาทั้งสองต่างพากันพูดแบบนั้นในขณะที่ทอดมองออกไปไกลงั้นเราก็กลับเมืองกันเถอะมุโคดะพูดแบบนั้นทว่าเฟลก็พูดแย้งขึ้นมาจะอะไรก็แล้วแต่แต่ขอกินข้าวก่อนเถอะผู้เฒ่ากรเองก็พูดว่าใช่ข้าหิวแล้วนะนายท่านโดราจังเองก็พูดว่านั่นสินะตามมาด้วยซุยที่บอกว่าซุยเองก็หิวเหมือนกันนะ มุโคดะจึงถามว่าถึงเวลาแล้วงั้นเหรอเนี่ยแต่จะให้ไปหาบ้านเช่ามันก็คงจะยากเพราะบ้านเช่าหลังเดิมก็ได้คืนกิวการค้าไปแล้วจะให้เช่าใหม่ก็คงต้องใช้เวลานานการจะกลับเข้าไปในเมืองลอนไคเนนก็คงไม่มีประโยชน์อีกต่อไปมุโคดะคิดแบบนั้นก่อนที่เฟลจะพูดว่างั้นเราก็มากินข้าวกันที่นี่เลยเป็นยังไงล่ะโดราจังเองก็บอกว่าอย่างที่เฟลว่าเลยหลังจากนั้นก็น่าจะดีเพราะหลังจากกินข้าวเสร็จก็กลับไปที่คาเรลีนาเลยเฟลจึงพูดว่าได้เลยใช่แล้วเราทำแบบนั้นกันเถอะในขณะที่พวกมุโคดะกำลังประชุมแผนการกันเช่นนั้นปาร์ตี้อาก็มารวมตัวกันอยู่ด้านหลังของพวกมุโคดะแล้วพากันบอกว่าไม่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 ได้นะคุณมุโคดะเราต้องไปที่กิลด์นักผจญภัยและรายงานเกี่ยวกับเรื่องดันเจียนเสียก่อนกีเดียนซังพูดออกมาเช่นนั้นกาดิโนเองก็บอกว่าข้าเองก็คิดเหมือนกีเดียนเขาพูดถูกนะคุณมุโคดะซีกวาวเองก็บอกว่าแต่จะว่าไปแม้ว่า ดันเจียนนั้นจะไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจของลอนไคเนนและเป็นดันเจียนนอกประเทศก็เถอะแต่เราก็ยังต้องรายงานให้พวกเขารับรู้อยู่ดีสุดท้ายก็คือเฟโอโดราที่บอกว่าใช่ตามที่กีเดียนซังได้กล่าวก็คือหากนักผจญภัยได้พบดันเจียนที่ยังไม่เคยถูกค้นพบพวกเขาจะต้องรายงานต่อกิลด์นักผจญภัยให้ทราบทั่วกันดันเจียนในครั้งนี้ตั้งอยู่ในกลุ่มประเทศเล็กๆและมีกลุ่มทหารรับจ้างดูแลควบคุมอยู่พวกเขาเองก็รู้เรื่องเกี่ยวกับมันมาบ้างเหมือนกันและเป็นเรื่องยากที่จะบอกว่าณปัจจุบันกิลด์นักผจญภัยจะยังไม่ทราบข้อมูลนี้เลยมุโคดะคิดว่าแม้แต่กิลด์นักผจญภัยก็อาจจะตระหนักถึงการมีอยู่ของมันได้เช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเกาดิโนจะคิดว่าที่แห่งนั้นคือกลุ่มประเทศเล็กๆที่มีทหารรับจ้างคอยคุมอำนาจอยู่จึงทำให้ไม่มีใครไปแตะต้องดันเจียนแห่งนั้นพอการจะข้ามภูเขาของเส้นเขตแดนประเทศแห่งนี้ไปมันก็คงเป็นเรื่องที่ยากลำบากอย่างแน่นอนแต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังคงต้องไปรายงานข้อมูลให้กับนักผจญภัยอยู่ดีเมื่อได้ยินแบบนั้นมุโคดะก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยสงสัยว่าเราจะต้องเช่าบ้านที่ลอนไคเนนอีกแล้วสินะมุโคดะคิดมุโคดะนั้นอยากจะกลับไปที่คาเลลินาโดยไม่รายงานอะไรเลยพูดตามตรงคือการรายงานความคืบหน้านั้นเป็นอะไรที่แสนจะเจ็บปวดจนถึงตอนนี้มุโคดะได้รายงานเกี่ยวกับเรื่องดันเจียนต่างๆที่พวกเขาเคยได้เคลียร์มาตั้งแต่เดอรันเอเวอริงและบิชซึ่งมุโคดะก็ใช้เวลารายงานค่อนข้างนานเพราะถูกตั้งคำถามมากมายและมุโคดะก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากลำบากพวกเขาต้องการถามมุโคดะให้ละเอียดและอยากให้มุโคดะบอกรายละเอียดทั้งหมดด้วยแต่ถึงอย่างนั้นดันเจียนที่มุโคดะเคยสำรวจมาทั้งหมดมันก็คือดันเจียนที่อยู่ภายในเมืองซึ่งมุโคดะไม่ได้อธิบายทั้งหมดตั้งแต่ชั้นที่1ลงไปเป็นแค่การอธิบายในข้อมูลที่กิวนักผจญภัยไม่รู้เท่านั้นทว่าในครั้งนี้มันไม่ใช่ดันเจียนที่อยู่ในเมืองมันเป็นดันเจียนที่เพิ่งจะมีคนไปสำรวจมาเป็นครั้งแรกซึ่งก็คือกลุ่มของมุโคดะนั่นเองเป็นดันเจียนนอกประเทศที่ไม่มีใครอาศัยอยู่มุโคดะคิดว่ามันคงไม่โอเคอย่างมากที่ต้องมาเจอกับปัญหาแบบนี้แต่แล้วในตอนนั้นมุโคดะก็นึกขึ้นมาได้ว่าไม่ใช่แค่ตนเองแต่ยังมีปาร์ตี้อาร์คที่ได้ร่วมเดินทางไปกับตนเองด้วย คุณเกาดิโนคือว่ารายงานนั่นต้องเป็นผมใช่หรือเปล่าที่ต้องเป็นคนรายงานนะมุโคดะกล่าวถามเช่นนั้นเกาดิโนก็ตอบว่าหมายความว่ายังไงเหรอมุโคดะจึงบอกว่าผมคิดว่าทุกคนเองก็ไปลงดันเจียนด้วยเหมือนกันใช่ไหมล่ะเกาดิโนก็บอกว่าใช่แล้วพวกเราเองก็ไปเช่นเดียวกันจากนั้นมุโคดะก็พูดว่างั้นผมก็อยากจะขอให้ทุกคนช่วยไปรายงานเกี่ยวกับเรื่องดันเจียนนี้แทนผมได้หรือไม่พอมุโคดะพูดแบบนั้นเกาดิโนก็นิ่งไปอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่จะพูดออกมาว่าแบบนั้นก็ได้มุโคดะตกใจจนอุทานออกมาว่าจริงงั้นเหรองั้นก็ขอบคุณมากและใช่แล้วถ้าอย่างนั้นก็ ในตอนที่มุโคดะพูดแบบนั้น เขาก็ยัด item box ที่ปาร์ตี้อาร์คได้ฝากเอาไว้ ลงใน magic bag ที่ได้จากหีบสมบัติก่อนที่จะส่งให้พวกเขา มุโคดะกล่าวว่า ผมใส่ item drop ที่รับฝากไว้ ใส่ลงใน magic bag นี้ทั้งหมดแล้วครับ และ magic bag นี้ก็เป็นของรางวัลให้กับทุกคนที่ยอมรายงานข้อมูลให้แก่กิลด์นักผจญภัยแทนผมด้วย ดังนั้นช่วยโปรดรับมันไว้ด้วยเถอะครับกาดิโนก็บอกว่าไม่ไม่ไม่มันมากเกินไปสำหรับของรางวัลที่มีมูลค่ามากขนาดนี้ แก่การรายงานข้อมูล มุโคดะจึงบอกว่าไม่ไม่ครับ รับไปเถอะนะครับกาดิโนก็บอกว่าไม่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 แน่นอนครับคุณมุโคดะมุโคดะก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ครับ รับไปเถอะนะครับ คุณเกาดิโนเกาดิโนก็บอกว่าไม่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 เอาเด็ดขาดครับ คุณมุโคดะมุโคดะก็บอกว่าไม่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 รับไปเถอะนะครับ คุณเกาดิโนมุโคดะกับเกาดิโนดัน magic bag กลับไปกลับมาอยู่แบบนั้นสักพักก่อนที่ในสุดท้ายคุณเกาดิโนจะยอมรับ magic bag นั้นไป จากนั้นหลังจากที่พวกเกาดิโนกำลังจะเดินทางจากไป โดยมุ่งหน้าไปที่เมืองลอนไคเนน พวกเขาก็ตะโกนกลับมาหามุโคดะว่า คุณมุโคดะช่วยทำอาหารอร่อยๆให้พวกเรากินอีกทีนะ คุณมุโคดะซัง หรือบางคนก็บอกว่า คุณมุโคดะซัง ผมขอเครื่องดื่มอร่อยๆให้ผมอีกสักหน่อยเถอะนะ คุณมุโคดะหรือบางคนก็บอกว่ามุโคดะซัง ฉันอยากกินอาหารอร่อยๆของคุณอีก พวกเขาต่างพากันตะโกนบอกกับมุโคดะเช่นนั้น และกว่าพวกเขาจะจากไปก็ใช้เวลานานพอสมควร พอมัวแต่หันกลับมาตะโกนหามุโคดะแบบนั้นซ้ำๆซึ่งมุโคดะก็ตอบกับพวกเขาไปว่า ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเตรียมอาหารและเครื่องดื่มอร่อยๆให้ทุกคนที่เมืองคาเลลีนานะ ทุกคนต้องมาให้ได้ล่ะ ขณะที่พูดแบบนั้น มุโคดะก็โบกมือลาปาร์ตี้อาร์คไปในที่สุด และในภาพฉากสุดซึ้งนั้น ก็มีตัวขัดจังหวะอย่างเฟลอยู่ด้วย เจ้าพวกนั้นไปแล้วงั้นเหรอ ใช่แล้ว มีอะไรงั้นเหรอเฟล งั้นพวกเราก็มากินข้าวกันเถอะ เฟลกล่าวเช่นนั้นในขณะที่มุโคดะกำลังทำซึ้งอยู่ มุโคดะจึงกล่าวว่า เฮ้ นายรออีกสักหน่อยไม่ได้หรือไง ฉันกำลังรู้สึกหดหู่กับการจากลาอยู่นะ เฟลจึงบอกว่าก็ช่วยไม่ได้ ข้าหิวนี่นะ ผู้เฒ่าก่อนเองก็บอกว่า นายท่าน ข้าเองก็หิวเหมือนกัน โดราจังก็พูดว่า ข้าเองก็ด้วย ตามมาด้วยซุยที่บอกว่า ซุยหิวมากเลยล่ะ พอได้ยินทุกคนกล่าวเช่นนั้น เฟลก็พูดเสริมขึ้นมาว่า เห็นไหมล่ะ ทุกคนหิวแล้ว ดังนั้นเอาอาหารออกมาเร็วเข้า มุโคดะได้แต่ตอบว่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว จะเอาออกมาให้เดี๋ยวนี้แหละครับ จากนั้นมุโคดะก็เอาแซนด์วิชสเต็กที่ทำไว้ล่วงหน้าในกล่อง item box ออกมา แล้วทุกคนก็ได้เพลิดเพลินกับแซนด์วิชสเต็กจนอิ่ม ก่อนที่พวกเขาจะมุ่งหน้ากลับไปที่เมืองคาเลเลนาในที่สุด แล้วก็จบการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่ว เรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ 14 หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย